สวัสดีค่ะราศีตุลที่รักของผู้อ่านนะคะ คลิปนี้เป็นหัวข้อใหม่เลยนะ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณในเดือนเมษายน ถ้าอยากให้มีหัวข้อนี้ในคลิปต่อๆไปอย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างค่ะในเรื่องราวของการงาน การเงิน การเรียน ความรัก โดยรวมนะคะ ว่าจะมีอะไรที่คุณจะต้องเตรียมรับมือ เตรียมปรับปรุง เตรียมนำกลับไปใช้นะคะ เพื่อที่ให้คุณได้รับผลลัพธ์ในชีวิตที่มันเป็นไปอย่างที่ใจคุณต้องการเนาะ เป็นการอ่านในเชิง guideline นะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่งราศีตุลค่ะวันที่ยึดตามแบบตะวันตกแต่รับชมควบคู่ได้นะคะ ทั้งแบบไทยและตะวันตก รับชมควบคู่ได้ ทั้งลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์และดาวอาทิตย์วันที่อยู่ใต้คลิปนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยราศีตุลนะ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างสิ่งที่คุณจะต้องนะคะ เตรียมตัวนะคะ เพื่อที่ให้สำเร็จนั่นเอง เอาล่ะค่ะ Two of Fire ทั้งทางด้านการงานการเงินความรักนะ Eight of Fire ค่ะ เอาล่ะ Eight of Water และ Message of Earth เอาล่ะทำไมถึงเป็น Two of Fire เดี๋ยวเรามาดูกัน โอเค ทำไมเป็น Two of Fire คะ Two of Coin Two Two Eight of Fire จะบอกว่า The Star ค่ะ Ace of Water The Magician เอาละค่ะ Nine of Cups ผู้อ่านเลื่อนให้นะ จะได้มองเห็นได้ชัดๆเอาละค่ะ ราศีตุล เอาเรื่องงานก่อนเนาะ เรื่องงานในช่วงเวลานี้ขึ้นมาเป็น Eight of Fire และ The Star เดือนที่แล้วอาจจะต่อสู้มาอย่างหนักหน่วงทีเดียวนะ การ communicate การสื่อสารกับลูกค้าเนาะ หรือว่าถ้าเป็นเรื่องธุรกิจเดือนที่แล้วค่อนข้างจะ fighting หรือว่าสู้กันนะคะ ทางด้านการสื่อสาร การวางแผน การเจรจา หรือแม้แต่คุณจะต้องพยายาม manage คนรอบข้างนะคะ ทั้งลูกน้องหรือว่าเพื่อนร่วมงานหรืออะไรก็ดีเดือนที่แล้วเป็นเดือนที่เหมือนกับว่าคุณค่อนข้างเหนื่อยในการประสานงานมากๆทีเดียวเพื่อให้ได้รับผลที่คุณต้องการ The Star ออกมาบอกว่ามันจะมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นจากการที่คุณประสานงาน จากการที่คุณลงทุนลงแรงไปในการทำงานครั้งนี้นะจะได้รับผล เป็นที่น่าพอใจ แต่ผลที่ได้เนี่ยมันจะมาจากหนทางใหม่ๆด้วย ในเรื่องงานมีอะไรที่ต้องเตรียมบ้างอ่ะเดือนนี้ลองหาช่องทางหรือว่าลู่ทางใหม่ๆเตรียมไว้ด้วย แต่อย่าเพิ่งลงมือนะ The Star คู่กับ Eight of Fire หมายความว่าเตรียมหาช่องทาง หาข้อมูล หาคนคอยแนะนำให้คำปรึกษา คุณมีอะไรบางอย่างในใจนะคะ เรื่องงานที่คุณอยากจะเริ่มต้นใหม่ หรือว่าคุณอยากจะเริ่มต้นลงทุนอะไรใหม่ๆ ที่อยากมาบอกว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณควรจะต้องศึกษาหาข้อมูล หาความรู้ให้ดีซะก่อนนะคะ เรื่องราวอึดอัดไม่สบายใจทางด้านการงานการเงินจากเดือนที่แล้วอะค่ะ เดือนนี้จะผ่อนคลายสบายลง จะได้รับข่าวดี จะได้รับสิ่งใหม่ๆ จะได้รับสิ่งใหม่ๆ ไอเดียใหม่ๆ ในการที่คุณจะได้ต่อยอดนะคะ เพื่อที่จะสร้างเงินสร้างรายได้นะคะ ทีนี้ Energy ด้านหลังเป็น Message of Earth ช่วงนี้งานของคุณอาจจะต้องเกี่ยวเนื่องกับการติดต่อสื่อสาร Communicate ไปก่อน ยังไม่ได้มีเกณฑ์การเดินทางไปไหนนะคะ ที่สำคัญ Message of Earth คุณอาจจะได้รับข่าวดีนะ อีเมล ข้อความจากลูกค้า หรือว่าจากเพื่อนร่วมงานที่เขาเหมือนกับว่าสนใจงานของคุณ หรือว่ามีโอกาสใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ จากคนคุ้นเคยนะคะ คุณจะได้รับตรงนั้น ทีนี้มาถึงเรื่อง ความรักกันบ้างเนาะ ทางด้านการเงินโดยรวมแล้ว The Star คุณ ในช่วงเดือนนี้เป็นช่วงที่คุณหมุนเงินนะ มีเงินเข้ามาให้คุณพอหมุนใช้จ่ายได้อย่างต่อเนื่อง เรียกว่าลงตัวกับค่าใช้จ่าย พอเหลือเก็บค่ะ แต่มันก็อาจจะมีเหตุที่จะต้องใช้ไปบ้างนะคะ เหลือเก็บ ได้ในระดับที่คุณอาจจะรู้สึกไม่พึงพอใจ แต่ข่าวดีมันจะมาในช่วงเนี้ยช่วงประมาณกลางๆเดือนให้คุณได้เริ่มต้น เก็บหอมรอมริบใหม่สำหรับบางท่านนะคะ บางท่านมีเกณฑ์ใช้เงินเกี่ยวกับคนรอบข้าง แล้วก็เรื่องสุขภาพของคนรอบข้าง หรือแม้แต่ตัวคุณเองด้วยนะ ดังนั้นเดี๋ยวช่วงกลางเดือนนะ ถ้ามีข่าวใหม่อะไรใหม่ๆ ก็ลองเปิดโอกาสเรียนรู้ก่อน อย่าเพิ่งลงทุนเงินก้อนใหญ่ๆนะคะ เรียนรู้ศึกษาให้ดีว่าทำยังไงถึงจะสำเร็จ แล้วก็ค่อยๆลงมือทำเพราะ The Star ออกมาบอกว่าคุณจะสำเร็จจากสิ่งใหม่ๆด้วย การเรียนใครบางคนรอคำตอบที่จะไปเรียนต่างประเทศรออีกหน่อยนะคะคำตอบก็จะได้รับ แต่ทีนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นไปได้ว่ามันช้ากว่าที่คุณคิดไว้ หรือว่าแผนการเดินทางแผนการเรียนต่างๆ มันเลื่อนออกไปนะคะ อาจจะ 8 เดือนนับจากนี้ถึงจะได้มีโอกาสตรงนั้นนะคะ เอาล่ะ ความรักบ้างขึ้นมาเป็น Double Two เลย Two of Fire และ Two of Coin Energy ของ Choice Option การตัดสินใจ บางท่านดิวกับชาวธาตุลมและธาตุดินช่วงเดือนนี้ รอคอยคำตอบอะไรอยู่คะ Energy ออกมาบอกว่ารอต่อไป ไม่ขำเนาะ เอาล่ะเราก็มองเป็นเรื่องสนุกสนุกว่ารอต่อไปแต่ถ้าไม่อยากจะรอไอ้ที่ Two of Coins ออกมาบอกว่าให้พยายาม balance ชีวิตประจำวันของคุณในเวลานี้ให้ดีอย่าไปรอคอยใครนานๆจนทำให้คุณรู้สึกเครียดนะเพราะในเรื่องราวความรักถ้าใครคือคนที่ใช่ห่างไกลกันแค่ไหนอุปสรรคมากมายเพียงใดบอกเลยเขาจะไม่ปล่อยให้คุณรอทุกอย่างมันจะสบายสบายนะยกตัวอย่างอย่างแอดมินของเราเนี่ยผู้อ่านก็อบรมจนตอนนี้นะหนุ่มๆวิ่งไล่ตาม <laughs> เราไม่ได้เล่นเกมแต่เราต้องรู้คุณค่าของตัวเองบอกไว้เสมอนะการรอคอยคำตอบอาจจะยังไม่ได้สำเร็จเสร็จสิ้นในเดือนนี้นะคะคนโสดผู้อ่านมองดูหัวคุณตอนนี้มีแต่เหรียญเงินวิ่งเต็มหัวค่ะเรื่องรักเอาไว้ก่อนเลยนะจริงๆก็มีคนเข้ามาเคาะประตูเหมือนกันแต่คุณมีความรู้สึกว่าไม่เอาดีกว่าถ้ามันไม่ได้ทำให้เงินในกระเป๋าเพิ่มเดี๋ยวขอหาเงินก่อนเพราะคุณหมุนเงินหนักน่าดูเหมือนกันทีนี้ สถานะไม่ชัดเจนยังคงไม่ชัดเจนอยู่คือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะเคร่งนะพยายาม balance ความสัมพันธ์และฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งกำลังตัดสินใจเลือกไหนดีเนาะไหนดีเนาะบอกทุกครั้งว่าอย่าพาตัวเองตกไปเป็น option ของใครอยู่เหนือสถานการณ์เป็นตัวของตัวเองเข้าไว้และเขาจะกลายเป็นคนที่ใช่คือเขาจะกลายเป็นคนที่ตัดสินใจเลือกคุณคนเดียวนั่นแหละนะดังนั้น Energy ออกมาบอกว่า ถ้ารอแล้วมันเหนื่อยให้พยายามหาอย่างอื่นทำ balance อารมณ์ความรู้สึกด้วยคู่ที่เป็นประเด็นรอคอยคำตอบเดือนนี้อาจจะยังมาไม่ถึงนะยังไม่ได้มีเกณฑ์พูดคุยกันมากมายแต่คุณทั้งคู่บางท่านนะยังเจอกันอยู่นะคะยังร่วมงานหรือว่ายังเป็นเพื่อนกันในเฟซใน IG ก็อาจจะมีไลค์มีอะไรบ้างแต่ว่ายังไม่ได้คุยกันจริงจังเท่าไหร่เนาะคนมีคู่ที่ไม่ได้มีประเด็นผู้อ่านมองดูคนทั้งคู่หมุนเงินกันน่าดูเลยล่ะนะไม่ค่อยคือพยายาม balance ความสัมพันธ์ก็พยายามจะ communicate กันพยายามจะคุยกันแต่ในขณะเดียวกันน่ะยุ่งเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องส่วนตัวด้วยกันทั้งคู่เลยนะบทสรุปสุดท้าย Ace of Water และ The Magician ค่ะออกมาบอกว่าอะไรก็ตามที่มันยังไม่ได้สำเร็จสมดังใจในเวลานี้มันมีช่วงเวลาที่เหมาะสม Magician ออกมาบอกว่าถ้าอยากสำเร็จเร็วเร่งเกมค่ะตอนนี้คุณเครียดเกินไป Energy เครียดเกินไปนะเครียดแล้วก็จมอยู่กับเรื่องราวเดิมๆนะไม่ปล่อยสักทีเนาะมันยากใช่ไหมคะที่จะปล่อยเอางี้แนะนำให้ย้ายโฟกัสดีมานะย้ายโฟกัสดีกว่าว่าเราไปโฟกัสที่สิ่งที่เราอยากจะได้บ้าง Benefit หรือว่าวอนขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลหรือจิตใต้สำนึกของคุณนะคะสำคัญสุดเช้ากับก่อนนอนนะคิดถึงเงินทองหลั่งไหลนะลงมาท่วมตัวท่วมกายให้ได้กลิ่นเงินด้วยนะแล้วก็เดี๋ยวคุณจะเริ่มมองหาลู่ทางเพราะมันจะมีลู่ทางใหม่ๆทางด้านการงานการเงินเข้ามาเรื่องความรักก็ด้วยอยากให้ใครติดต่อมาคุณรอคอยการติดต่อสื่อสารนะ Energy ออกมาบอกชัดให้ Benefit คิดถึงหน้านะเอ่ยชื่อแล้วก็บอกเขาว่า ส่งความรักความรู้สึกดีๆ ความปรารถนาดีไปถึงเขา แล้วก็บอกเขาว่า welcome home นะ กลับบ้านนะ ให้เขารู้สึกเหมือนกับว่าเราเป็นบ้านอะเราเป็นบ้าน เราเป็นพื้นที่ที่ดี ที่ยินดีต้อนรับแขกที่มาเยือนที่เป็นแขกที่ดีด้วยนะ ย้ำอยู่เสมอ อะไรใดๆก็ตามที่ต้องการในเดือนนี้นะคะ อย่าหยุดยั้งในการที่จะภาวนาวอนขอเพราะ Energy Magician อะสำเร็จอยู่แล้ว แล้วก็ความสำเร็จมันจะมาจากทุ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 กช่องทางด้วยนะคะ Nine of Cups เครียดยังไงก็แล้วแต่คุณผู้ชายคะ คุณผู้หญิงไม่ค่อยห่วง คุณผู้ชายคะ ขอร้องอย่า drink อย่า drink ในบ้านหนักเกินไป เพราะคุณมี energy เรื่องของสุขภาพนะคะ อย่าเพิ่งเป็นสาย drink ช่วงนี้ ถ้าไม่สบายใจ drink ได้ drink น้ำผลไม้กันดีกว่าเนาะหรือว่า drink น้ำอัดลมประเภทไม่ผสมน้ำตาลเนาะก็เล่นไป <laughs> เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำจาก Romance Angel กัน เรามาดูสิคะว่า Romance Angel นะมีอะไรอยากที่จะบอกคุณ หวังว่าคงจะได้นำกลับไปปรับใช้นะคะ อาล่ะ codependency เริ่มจะ toxic แล้วนะ การรอคอยมันเริ่มทำให้คุณเครียด บางท่านดีลกับชาวราศีมังกรหรือตัวคุณเองนะคะอาจจะมีคนรอบข้างเป็นชาวราศีมังกรที่ขี้หงุดหงิด ขอให้คุณใจเย็นๆ อย่าไปหงุดหงิดตามเขา attraction ต้องการสิ่งไหน คุณจะดึงดูดสิ่งนั้นมา Eight of Fire ออกมาบอกว่าคุณเริ่มจะดึงดูดอะไรที่มันเครียดแล้วก็ไม่ดีกับสุขภาพตัวคุณเอง เป็นเรื่องที่น่าห่วงนะคะ ยังไงเอาตัวเอาใจเราไว้ก่อนอย่างที่ผู้อ่านบอก First จะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ที่ดีพร้อมกับ Message of Earth ในช่วงกลางเดือนนี้อย่างที่ผู้อ่านบอกนะ คุณอาจจะได้รับข่าวดีโอกาสดีๆในเรื่องการงานการเงินและความรักนะคะ Energy ออกมาบอกว่าเรื่องการเงินนะคะ คุณดึงดูดความเครียดมากไป มันจะทำให้งานติดขัด ให้ดึงดูดอะไรก็ตามที่คุณต้องการ ถ้าอยากได้เงินดึงดูดดูสิคะว่าจะทำยังไงเดือนนี้ฉันอยากจะได้สัก 50,000 จากหนทางไหน ฉันมีความชอบความถนัดตรงไหน ให้เริ่มลงมือหาข้อมูลและค่อยๆทำ ความรักการรอคอยเริ่มทำให้คุณเครียด toxic เริ่มมาจ่อประตูแล้ว ถ้าไม่อยากเป็นอย่างนั้น ใช้เวลาตอนนี้ตัดทุกอย่างออกแล้วก็อยู่กับคนเดียว มอบสิ่งดีให้กับตัวคุณเองนะคะ ออกกำลังกายในบ้าน หาอาหารดีๆทำนะ เปิด YouTube Channel ฟังเรื่องดีๆ เปิด YouTube เกี่ยวกับการทำสมาธิ เปิด YouTube การทำอาหารอะไรก็ได้ ไม่แน่มันอาจจะกลายเป็นช่องทางการทำกินก็ได้นะคะ ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์กับตัวคุณเองค่ะ แล้วก็สรุปโดยรวมนะคะ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องก้าวต่อไปนะ หนทางข้างหน้าเป็น Eight of Water นะ บางอย่างนะคะ ไม่สำเร็จในบางเรื่อง นั่นหมายความว่าคุณจะต้องหาช่องทางใหม่ คุณจะสำเร็จในช่องทางใหม่ๆ แต่มันจะต้องอยู่บนพื้นฐานของการเรียนรู้หาข้อมูลและทำความเข้าใจนะ อย่าเพิ่งรีบเปลี่ยนโดยที่คุณไม่รู้ อย่าเพิ่งรีบเปลี่ยนเพราะอยากต้องการความแตกต่าง ความแตกต่างมันจะต้องเริ่มต้นต่อยอดจากสิ่งเดิมๆที่คุณมีด้วยนะคะ เดินหน้าต่อไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเพราะในท้ายที่สุดนะคะ ความสำเร็จรอคุณอยู่นะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ เอาล่ะ Archangel ออกมาบอกอะไร Archangel เนี่ยจะบอกอะไรคุณในทุกๆคำถาม เอาล่ะ look for sign หาสิ่งใหม่ๆ หาลู่ทาง หาช่องทางใหม่ๆ Energy นี้บอกว่าหาหมายถึงคุณจะต้องนะคะ หาข้อมูลให้ดีสักก่อนและ wait ค่ะ Angel บอกว่าหาข้อมูล หยุดรอดูสถานการณ์ที่เหมาะสม จากนั้นก็สามารถค่อยๆลงมือทำได้ ความสำเร็จเกิดจากสิ่งใหม่ๆ รอคุณอยู่ เป็นกำลังใจให้นะคะ ราศีตุลถ้าชอบอย่าลืมคอมเมนต์ว่าอยากให้มีต่อไหมนะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ